สวัสดีครับ กลับมาเจอผมอีกแล้วนะครับกับ Ps Time ครับผมวันนี้เป็นวันหยุดของผมครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกับเพื่อนๆกัน เราจะไปไหน เดี๋ยวไปดูกันเลย
这些感觉是它有点奇的，有点闪光
ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรากำลังแป๊บนึงนะ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางด้วยรถบัสนะครับผม บรรยากาศรอบเมือง ลมแรงมาก โอ้ยก็ ตรงนี้เป็นร้านไทยครับผม ชื่อร้านไทยหน้าทาวน์นะครับ แล้วตรงนี้ก็คือ โรงเรียนกินนิตครับผม จะอยู่ชั้นสอง ขึ้นไปนะครับ โรงเรียนกินนิตจะอยู่ตรงนี้เลย โรงเรียนจะอยู่แถวแถวเวิร์สแควร์แล้วก็ไทยทาวน์ครับผม ตรงนี้ก็เป็นแถวย่านไทยทาวน์ครับผม มีร้านไทยเยอะเลย สังเกตได้นี่ครับ ร้านข้าวสารครับ แมงโก้โกโก้นะครับ แล้วตรงนั้นเป็นร้านข้าวเหนียวครับผม ไม่ต้องกลัวครับ ถ้าใครมานี่ของอาหารไทยเพียบเลยครับ ย่านตรงนี้ก็คือเป็นแถวไชน่าทาวน์ครับ ชื่อสถานีไชน่าทาวน์เลย
หาไปไม่ต้องใช้มือแล้ว
ก็ได้ไหม
ก็ได้เม็ดก็ได้เม็ด
ก็ได้ไหมหายอ่ะ หายอ่ะ
อยู่ไหน
เดี๋ยวไรมิวพาไปกินร้านอะไรวะ
ร้านอินโด
ร้านอินโด ร้านป้าเชงเปล่า
ได้กล้า
<laughs> เดินอย่างไกลเลย บอกว่าเดินนิดเดียวมึงบอก
นิดเดียวเนี่ยหน้าปากซอย
<laughs> เหี้ยเดินมาสิบนาทีแล้ว
อันนี้มันเบาๆนี่ไม่กี่กิโลเลย
<laughs> คนจะผอมนะครับ ตอนนี้ถึงป้ายรถเมล์ครับผม รอจะไป Bondi Beach นั่นเอง เดี๋ยวต้องดูก่อน เป็นไงกันบ้างครับผมกับคลิปไปเที่ยวบอนไดผมอาจจะถ่ายแบบไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็อยากถ่ายทอดความเป็นซิดนีย์นะครับหรือว่าไทยทาวน์ได้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมก็ยังไงถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็มีอะไรอยากดูอีกนะครับบอกได้เลยครับเดี๋ยวทำคลิปนะครับถ้าว่างๆครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ